ยายบุ๋มสิมาแกงขั่วไก่ใส่บักฟัก แกงบ้านเฮาพี่น้อง ยายบุ๋มได้ตำเครื่องไว้แล้วเด้อจ้า เดี๋ยวก็สิมีไก่จ้ะพี่น้อง ไก่ สิมีน่องไก่ แล้วก็สิมีปีกไก่ บักฟักหน่วยหนึ่ง ไปพี่น้อง มาเฮ็ดแกงบักฟักกันพี่น้อง ข้าวเช้ามื้อนี้ จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง เอาของในบ้านล่ะเฮ็ด หม้อก็เริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ ยายบุ๋มก็สิมาสับไก่เนาะพี่น้องเนาะ ทำการสับไก่ลงหม้อ สิเอาชิ้นหยาบๆเด้อจ้ะ เพราะว่ายายบุ๋มเฮ็ดแบบแกงแบบบ้านๆเฮาเนาะ สับลงไปเลยจ้ะ ขออนุญาตตัดสับไก่ก่อนเด้อจ้ะ พอยายบุ๋มสับไก่แล้ว แล้วยายบุ๋มก็สิเอาลงหม้อพี่น้อง เอาลงหม้อไปคั่ว คั่วน้ำน้อยๆก่อนเด้อพี่น้อง ค่ะ หม้อตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้ว คั่วจนสุก เฮาค่อยเพิ่มน้ำกับฟัก ฮ้อนก่อนเนาะ บัดนี้ยายบุ๋มก็สิมาหั่นฟัก หั่นฟักไว้แกงพี่น้อง บ่แกงหลายดอกจ้ะ แกงน้อยๆ แกงแต่พอกินพี่น้อง ฟักอ่อนๆพี่น้องเอ้ย หั่นแต่พออัน กินคาบเดียวพี่น้อง บ่เฮ็ดหลาย พอยายบุ๋มเอาเม็ดฟักออกแล้ว ยายบุ๋มก็หั่น ทำการหั่นพี่น้อง หั่นแบบชิ้นพอดีกับบ้านเฮา ฟักยายบุ๋มก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ต่อไปก็สิเป็นการปรุงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าให้คั่ว คั่วให้สุก ค่อยเอาฟักเติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง อันดับแรกใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงนัวจักหน่อยพี่น้อง ผงนัวจ้ะ เกลือ เกลือหนึ่งหยิบมือค่ะ กะว่ามันเดือดพอสุกแล้วก็เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง เติมน้ำจักหน่อย เติมแล้วก็ใส่แฟงไปเลยจ้ะ บัดสุกแล้วเฮาค่อยมาซิม เอาฝาหม้อมาปิดไว้ จะมาเบิ่งอีกทีว่าเพิ่นสุกแล้วพี่น้องเนาะ แกงแฟงก็เป็นว่าสุกได้ที่แล้วพี่น้อง ควนทวนทวน แกงบักแฟงบ้านเฮาพี่น้อง ยายบุ๋มก็สิใส่ผักอีตู่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ให้หอมๆ ซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง สิแซ่บคักปานนี้ คนจักหน่อยผักอีตู่สุก บ่ต้องใส่โดนพี่น้อง ผักอีตู่สุกมันสิเปื่อย พลิกไปพลิกมาพอสลบแล้วก็แล้วพี่น้อง แฟงก็สุกเป็นอันพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ซิมมันก่อนพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว อ่ะ มาเบิ่งแกงแฟงนะยายบุ๋ม ประมาณนี้เลยพี่น้อง แกงแฟงแบบฉบับยายบุ๋ม แกงใส่ไก่เด้อพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อบัดนี้ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แล้วแล้วมื้อนี้กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า